พร้อมไหมยังครับ คปทจ๋า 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 ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ พี่ตั้มพิชิต ไชยมงคลครับ
สวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ จะมาขอร้องพี่น้องเพราะว่า รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเขาขอร้องมา พี่น้อง ท่านใดที่ เลี้ยงสัตว์บ้างครับ ท่านใดที่เลี้ยงแมวบ้างขอยกมือหน่อย คนเลี้ยงแมวก็รักแมวใช่ไหมครับ ใครเลี้ยงหมาบ้างครับ คนเลี้ยงหมาก็รักหมา ใครเลี้ยงสัตว์อื่นบ้างมีอะไรไหม อย่าเอาสิตัวนั้นเขาปล่อยเพ่นพ่าน ใครเลี้ยงไก่บ้างครับ น้อยคน เอาเป็นว่านายกภูมิธรรมเขาขอมาว่า ให้พี่น้องเห็นใจและรักทักษิณหน่อย เอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจว่า เขาขอมาก็ต้องทำให้เป็นรองนายก ใครเลี้ยงแมวก็ให้รักทักษิณเหมือนแมว ใครเลี้ยงไก่ก็ให้รักทักษิณเหมือนไก่ ใครเลี้ยงหมา ก็ให้รักทักษิณเหมือนหมา ใครเลี้ยงเอี้ย เผอิญเอี้ยไม่มีใครเลี้ยง <laughs> ผมก็บอกแล้วว่าใครรักอะไรก็ดูแลเขาแบบนั้น คนรักสัตว์ตัวไหนเลี้ยงสัตว์ตัวไหนเขาก็รักสัตว์ตัวนั้นใช่ไหม สัตว์ตัวนั้นก็ซื่อสัตย์กับนายใช่ไหม มันก็ไม่แปลกที่รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมจะซื่อสัตย์กับนายใช่ไหม พี่น้องครับ วันนี้ สงสัยลายครม.ล่ม สงสัยลายกลุ่มครม.ล่ม ตอนเช้าบิ๊กทิน สุทินคลังแสงแต่ถ้าไปอยู่อีสานนี่เขาเรียกสุทินบันเทิงศิลป์ เพราะแกชอบออกเวทีร้องรำทำเพลง คล้ายๆวงหมอลำ วงหนึ่ง บิ๊กทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บอกว่า เห็นใจ เห็นใจอดีตนายก เพราะว่า ท่านนั้นแขนหัก ทักษิณแขนหัก ถึงต้องใส่เปลือกอ่อนออกจากโรงพยาบาล มาตอนเที่ยง พี่อ้วนของน้องกิจเขา ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าต้องเห็นใจและรักทักษิณต้องให้สงสารทักษิณหน่อยเพราะทักษิณเขา เอ็นหัวไหล่ขาด สรุปทักษิณมันเป็นอะไรแขนขวามันนี่ รัฐมนตรีสองคนพูดไม่เหมือนกันสักคนหนึ่ง สงสัยรัฐมนตรีไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม คนหนึ่งบอกว่าแขนหัก อีกคนหนึ่งบอกว่าเอ็นขาด สรุปเป็นอะไรกันแน่แล้วที่สำคัญทั้งเอ็นขาดและ แขนหักนั้น มันเกี่ยวอะไรกับที่ต้องไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ4โรคที่ทักษิณเข้าโรงพยาบาลตำรวจ 1. หัวใจขาดเลือด 2. ปอดแหก เพราะว่าติดโควิด 3. ความดันโลหิตสูง 4. เสื่อมสภาพตามอายุ ไปป่วยนอนติดเตียง อยู่ในขั้นวิกฤต ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการรักษา มันจะไปเอ็นขาดแขนหักตอนไหนครับพี่น้องครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นเพื่อไทยการละคร รัฐบาลการละคร ทั้งรัฐมนตรีกลาโหม ทั้งรองนายกรัฐมนตรีออกมาโกหกไม่เหมือนกันสักคนเดียว ผมก็ไม่เข้าใจสุดท้ายสงสารทักษิณขึ้นมาทันที ไม่รู้ว่าป่วยเป็นอะไร เพราะมีคนแย่งกันทำให้ท่านป่วยทำให้ทักษิณป่วย มันเล่งมันแข่งกันเลียจนไม่รู้จะเลียตรงไหนแล้วตอนนี้ คือถ้าเป็นขี้ก็คงเลียกันหมดแล้วอะ ไม่มีพื้นที่ให้แมลงวันไปตอมแล้วพี่น้องครับ วันนี้นั่งรถเข็นวีลแชร์ เอาปลอกคอขึ้นใส่คอ เอาสายของคอใส่คอ เป็นโรคเกี่ยวกับคอแต่เอาสายของคอห้อยคอได้ มันจะโกหกมันก็ไม่เนียนอะ ไปนั่งอยู่ที่บ้านใส่ปลอกคอนะตัวตั้งตรงแต่หันออกไปทางขวามือได้ เอ้าไหนบอกคอเจ็บไงทำไมหันไปด้านขวาได้ วันนี้นั่งไปรับข้อกล่าวหา ที่อัยการ ตอนอัยการเจอพวกเราก็พูดหวานหวานเจี๊ยบหลงคารมอัยการ อัยการนี่ทำหน้าที่ทนายแผ่นดินพี่น้องครับต้องว่าความยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติ ทักษิณชินวัตรโดนคดีทุจริตคอร์รัปชันต่อประเทศชาติ อัยการแทนที่จะทำหน้าที่ทนายแผ่นดิน วันนี้ทิศทางอัยการ ผิดเพี้ยนไป ทำตัวเป็นโฆษกทักษิณชินวัตร ทำตัวเหมือนเป็นทนายประจำตัวทักษิณชินวัตร วันนี้อัยการไม่ได้พิจารณากฎหมาย แต่ทำตัวเป็นหมอวินิจฉัยโรค ประเทศไทยมันผิดเพี้ยน มันผิดเพี้ยนตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมประกาศให้โรงพยาบาลเป็นเรือนจำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทวีสอดส่องบอกว่าอยู่โรงพยาบาลก็เหมือนเรือนจำโรงพยาบาลคือเรือนจำวันนี้อัยการทำตัวเป็นหมอ หมอที่วินิจฉัยบอกทักษิณป่วยจริงผมเห็นสภาพแล้วเขาอิดโรยไม่มีเสียง สรุปแล้วอัยการจะไม่พูดเรื่องกฎหมายมาพูดเรื่องวินิจฉัยโรคแทนใช่ไหมอัยการแผ่นดินทนายแผ่นดิน คุณเป็นอัยการเป็นทนายแผ่นดินต้องยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก สิ่งที่ต้องมาอธิบายในฐานะอัยการในฐานะทนายแผ่นดินคือกฎหมายคือวิธีการปฏิบัติทางกฎหมาย คุณต้องเอากฎหมายเป็นหลักมากลาง ส่วนผู้ต้องหาจะป่วยเป็นแค่ข้ออ้าง มีผู้ต้องหาอื่นที่เขาป่วยทำไมอัยการไปหิ้วออกจากโรงพยาบาลมาแล้วส่งฟ้องศาล แต่กรณีทักษิณชินวัตร อัยการทนายแผ่นดินวินิจฉัยโรคมากกว่าวินิจฉัยด้วยกฎหมาย แบบนี้ทิศทางคดีของทักษิณที่เลื่อนออกไปให้รอฟังคำสั่ง10 เมษายน ไม่ต้องรอถึง10 เมษายน ทิศทางอัยการวันนี้มันชัด ชัดว่า จะเกิดกรณีแบบกระทิงแดงรอบสองคือสั่งไม่ฟ้องครับพี่น้อง นี่เขาทำตัวเป็นทนายของทักษิณชินวัตร แทนที่จะวินิจฉัยประมวลกฎหมาย มีกฎหมายต้องเอามากางพิจารณาว่าผิด1 2 3 4แต่วันนี้คุณหยิบเอาเรื่องทักษิณป่วยไม่ป่วย วินิจฉัยแทนหมอไปเรียบร้อย หมอกลับทำตัวเป็นเหมือนผู้คุมเรือนจำที่ดูแลทักษิณ วันนี้ทีมคปท.ป่วยกันหลายคน หลายคนแย่งกันป่วยเหมือนอยากไปอยู่ชั้น14เพราะชั้น14มันว่าง ผมก็บอกทีมงานบอกว่าใครโกหกเก่งเดี๋ยวส่งไปอยู่ชั้น14ก่อนอันดับแรก จะลองไปดูว่าชั้น14มันเป็นห้องแบบไหนมีเครื่องมือเครื่องไม้พิเศษตามที่มีการกล่าวอ้างอยู่หรือเปล่าใช่ไหมพี่น้อง ที่จริงก็อยากไปอยู่นะ ตอนแรกว่าจะไปเงียบๆแต่ตำรวจเกิดรู้ พอจะไปชั้น14บอกว่าจะขอเข้าไปโรงพยาบาลหน่อย ตำรวจบอกว่าไปทำไมจะไปซื้อกาแฟเขาบอกมึงรออยู่นี่เดี๋ยวกูไปซื้อให้ตำรวจบอก <laughs> จะกินกาแฟอะไรเดี๋ยวไปจัดการให้ มันวิปริตเพราะว่ามันโกหกตั้งแต่22สิงหา ที่เราต้องยืนยันเรื่องนี้ทำประเด็นเรื่องนี้ให้มันชัดคือต้องนำ ทักษิณชินวัตรเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ ทำไมเขากล้าพี่น้อง มีใครเอะใจคิดไหม เขากล้าแม้กระทั่ง โกงเรือนจำ ออกจากเรือนจำไปโรงพยาบาล ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่สนใจใครเลย เขาเปิดหน้าให้ทุกคนเห็น เปิดให้ทุกคนเห็นเลยว่าเขาออกจากโรงพยาบาลด้วยอาการแบบนี้สภาพแบบนี้ร่างกายสมบูรณ์อ้วนท้วนดี ผมหวีเรียบไม่งอกไม่ดำไม่งอกแต่ดำสนิท เหมือนสภาพบุคคลทั่วไปสมบูรณ์อ้วนท้วนดีทำไมเขากล้า เขากล้าเพราะว่า เขาคิดว่าเขากุมอำนาจทุกอย่างอยู่ในมือหมดเลย เขาคิดว่าเขากุมอำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่าง ประเทศนี้ไม่มีใครทักท้วงเขาแล้ว ไม่งั้นเขาไม่กล้าแบบนี้หรอก ไอ้พวกตัวเป้งๆที่เคยด่าทักษิณปีนั้นปีนี้ ตอนนี้ทักษิณก็คิดว่าพวกนี้ไม่มีพลังแล้ว ไม่มีใครด่าเขาแล้วไม่มีใครคานอำนาจทักษิณอีกแล้วเขาถึงกล้าเปิดหน้าเปิดตัวเมื่อ18 กุมภาพันธ์ตอนออกจากโรงพยาบาลไงครับพี่น้องครับ ไปอัยการวันนี้เขาก็กล้าอัยการก็กล้าพูดถึงขนาดว่าทักษิณป่วยจริง สรุปแล้วกฎหมายเมืองไทยเอาผิดทักษิณเลยไม่ได้ใช่ไหม เอาผิดคนที่โกงประเทศไม่ได้เหรอ สรุปคนที่โกงประเทศถูกปฏิบัติแบบหนึ่งไอ้คนที่สู้แล้วเอาคนโกงประเทศเข้าคุกติดคุกขึ้นศาลขึ้นตาราง ถูกฟ้องล้มละลาย ถูกยึดทรัพย์ อมรรัตนานนท์มีที่ร่วมกับ ญาติพี่น้อง7 คน มีที่ดินส่วนกลางเป็นที่ดินมรดกที่แม่มอบให้ลูก7 คน กลายเป็นว่า ศาลสั่งอายัดเพราะโดนคดีล้มละลาย ยึดไปขายทอดตลาดต่ำกว่าราคากลาง ญาติพี่น้อง6 คนด่าอมรคนเดียว คนเนี่ยแบบเนี้ย ต้องมารับชะตากรรมทางกฎหมายแต่ทักษิณถูกเลือกปฏิบัติมอบอภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายเมืองไทยแบบนี้มันเกิดความยุติธรรมแล้วเหรอ ผมโชคดีแค่500 ล้านมีที่ดินพอขายได้ ขอแม่ไว้แล้ว1 ไร่จะขาย500 ล้านมาใช้หนี้การบินไทยแค่นี้จิบจิบ กฎหมายถูกเลือกปฏิบัติแบบตรงกันข้ามเพราะว่าทักษิณบอกว่าวันนี้ชั่วโมงนี้ไม่มีใครกล้าคัดค้านอำนาจของเขา จากเดิมที่ทักษิณจะเป็นวีรบุรุษ ถูกยกย่อง ยอมเข้าคุกสักวันสองวันหนึ่งวันอาทิตย์หนึ่งหนึ่งเดือนแบบที่อาจารย์ปราโมทบอกออกมาสังคมก็ปรบมือให้ในฐานะที่เขาได้เคารพกระบวนการยุติธรรม แต่โอกาสนี้มันหายไปแล้วเพราะทักษิณเลือกที่จะเดินบนวิถีทางแห่งโมฆะบุรุษวิถีทางแห่งเผด็จการ โมฆะบุรุษที่เขาเลือกไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมไทย เดินฉีกออกจากเรือนจำมาสู่โรงพยาบาลป่วยหนัก180 วันแต่สภาพร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ไอ้พวกด่าก็ด่าไปไม่เป็นไรคปท.ก็ชุมนุมด่าไม่เป็นไร ไอ้คนด่าอยู่ไม่ออกมาชุมนุมก็ไม่เป็นไรทักษิณไม่สนเพราะด่าไปข้าราชการก็รับใช้ทักษิณอยู่ดีแบบนี้เหรอสังคมไทยเอาแบบนี้เหรอ เขาดูถูก กองทัพประชาชน เหมือนที่เขาเคยดูถูกว่าประชาชนกลุ่มหนึ่งจะไม่ออกมาต่อต้านกรณีพรบสุดซอย เขาดูถูกว่า ประชาชนถูกย่อยสลายไปหมดแล้ว ผมเดินทางไปต่างจังหวัด กับพี่น้องคปท.หลายจังหวัด ผมเดินทางไปเพราะว่าไปตั้งเวทีเพื่อ ปลุกพี่น้องขึ้นมาสู้ ไปทำให้พี่น้องเหมือนกองทัพประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด ก็เพราะว่าเข้าใจว่าโดยสภาพการเคลื่อนไหวทุกวันนี้ มันต้องซุ่มซ่อน สะสมพลังของพี่น้องประชาชนในทุกจังหวัดให้พร้อม ไปจังหวัดไหนพี่น้องก็พร้อมในการร่วมมือ ไปจังหวัดไหนก็พร้อมเพียงแต่เราบอกว่าไม่จำเป็นต้องออกมาเคลื่อนพร้อมกันก็ได้ที่กรุงเทพ เพราะสิ่งที่เราเคลื่อนคือความจริง ไม่ใช่จำนวนคน สิ่งที่เราเคลื่อนคือความจริงคือสัจธรรมวันนี้ทักษิณไม่ติดคุกเราต้องพูดเรื่องนี้ มันจะวัดความถูกต้องด้วยจำนวนคนไม่ได้ความถูกต้องของประเทศไม่ได้วัดด้วยจำนวนคนแต่วัดจากความจริงที่เกิดขึ้นใช่ไหมพี่น้องครับ คนรู้ความจริงเยอะชัยชนะก็เป็นของพี่น้องประชาชน วันนี้หลายท่านแม้แต่คนเสื้อแดงพี่น้อง คนเสื้อแดงเขาก็ไม่ยอม มีคนเสื้อแดงไม่กี่กลุ่มที่เป็นกลุ่มการเมืองจริงๆแต่คนเสื้อแดงที่เป็นนักสู้ หลายท่านเนี่ย เราสนิทสนมกันดีเขาก็ไม่ยอมไม่เห็นด้วยเพราะหลายคนถูกหลอกสู้เพื่อทักษิณติดคุกแทนทักษิณครอบครัวเขาแตกสลายเพราะทักษิณ เขาตายเพราะทักษิณแล้วได้อะไรขึ้น ทักษิณถีบหัวส่ง ถีบหัวส่งไม่พอวันนี้กลับมายังมาหยามเขาอีกติดไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว กระบวนการที่เราต้องทำเร่งด่วนพี่น้องครับ วันนี้ที่กระจายรายชื่อไปที่เราเดินทางไปแต่ละจังหวัด รูปธรรมที่มันชัดคือขอรายชื่อ ขอรายชื่อเพื่อให้ปปช.ดำเนินการไต่สวนตั้งองค์คณะขึ้นมา เพื่อเอาผิดข้าราชการให้ได้ เมื่อเช้าผมคุยกับหมอตุล ขออนุญาตหมอหมอบอกว่าพูดได้ เมื่อเช้าคุยกับหมอตุล ไอ้โรคสี่โรคที่ทักษิณป่วยที่ผมพูดมา เส้นเลือด เลี้ยงหัวใจไม่พอหัวใจขาดเลือด โรคปอดแหกติดโควิดเยอะเนี่ย โรค ความดันโลหิต โรคสับเสื่อมตามสภาพ ไอ้สี่โรคเนี่ยมันมีหมอเฉพาะทางที่เขารู้เรื่องนี้ดี การรักษาสี่โรคนี้ใช้เวลาไม่นาน ไม่เกี่ยวข้องกับเอ็นขาดและแขนหักแน่ ถ้าป่วยติดเตียงมันเอาเวลาไหนไปทำให้แขนหักยกเว้นมันเล่นโทรศัพท์เยอะ เอ็นขาดอาจจะเป็นเพราะว่ายกโทรศัพท์มาดูเยอะก็ได้สั่งการลูกน้องไม่พอใจตบโต๊ะเสียงดังแขนขาดแขนหักทันที คือถ้าป่วยติดเตียงแขนหักนี่ผมก็สงสัยอะ เอาหมอจากไหนมายืนยันให้หน่อย ป่วยติดเตียงขยับไม่ได้จะตายอยู่แล้วแขนหักได้ไงวะ เราจะนำคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ 4-5 ทางนี้ รวมทั้งหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลบาง ตำรวจบางส่วนเขาไม่อยากเปิดเผยตัว แต่เขาพร้อมที่จะเป็นพยานให้ปปช.เขาจะนำสิ่งที่เขาคิดว่านี่คือแนวทางการรักษา ไปประกอบการพิจารณาของปปช.ว่า180 วันที่ทักษิณป่วยมานี้มันไม่อยู่ในขั้นวิกฤตปปช.เรียกนายแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจไป เรียกนายแพทย์คณะแพทย์ไปสอบ สอบแล้วสอบเล่าตอนนี้หมอโรงพยาบาลตำรวจเพิ่งสำนึกโทรมาบ่นว่าปวดหัวมาก ไม่คิดว่ามันจะยุ่งยากแบบนี้ ผมบอกว่าทางที่ดีท่านเนี่ย ทำตัวขอเป็นพยาน ขอเป็นพยานในคดีก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริง ป่วยวิกฤตท่านก็บอกวิกฤตไม่วิกฤตก็ต้องบอกว่าไม่วิกฤต เอกสารที่ท่านเมคขึ้นมาท่านก็บอกว่าทำขึ้นมา วันนี้คุยกับหมอที่โรงพยาบาลจุฬาบอกว่าวันพุธจะนำข้อเท็จจริงใหม่ ข้อเท็จจริงใหม่ทางการแพทย์ ไปยื่นให้ปปช.เพื่อเป็นแนวทางในการสืบคดี 2จะนำรายชื่อแพทย์ที่พร้อมเป็นพยาน ที่พร้อมเป็นพยานให้ปปช.เขาพร้อมเป็นพยานแต่ไม่พร้อมเปิดตัวมีแพทย์ที่พร้อมเป็นพยานแต่ไม่ขอเปิดตัวเพื่อให้ปปช.ได้ไต่สวนข้อเท็จจริงทางการแพทย์ นี่เป็นแนวทางที่ว่าเราจะฟื้นความยุติธรรมทวงคืนความยุติธรรมที่มันหายไป180วันได้อย่างไร เราจะเร่งปปช.ให้ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบและซื่อตรงตรงไปตรงมา 20,000 รายชื่อที่ผมขอมากระจายไปแต่ละจังหวัด เนื่องจากเป็นกรณีแรกนี่เรียนซ้ำพี่น้องไปหลายรอบ มันเป็นกรณีแรกตามรัฐธรรมนูญ เงื่อนไขมันยังไม่เกิดขึ้นแนวปฏิบัติมันก็ยังไม่เกิดขึ้น เราก็เลยไปออกแบบแนวทางมาร่วมกันนะครับมันต้องลงลายมือชื่อ ถูกต้องลงลายมือชื่อเองไม่ใช่ลงออนไลน์ นะครับยุคพวกเราคือยุคที่เขียนกระดาษเขียนจดหมายเข้าหากันเลยไม่ถนัดในการลงออนไลน์ ผมเห็นว่าหลายท่านเนี่ย โตมากับการเขียนจดหมายเราเลยออกแบบการเขียนจดหมายสื่อสารกัน ตอนนี้ทยอยมาเยอะมากพี่น้องครับสิ่งที่เรากระจายไปเกือบ 3-4 แบบฟอร์ม 3-4 หมื่นการพิมพ์เนี่ย ตอนนี้ก็ทยอยมาส่งมาเรื่อยๆ เป็นแนวทางเพื่อให้ปปช.ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ ถ้าปปช.ทำหน้าที่โดยชอบ 20,000 รายชื่อจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้ปปช.แต่ถ้าปปช.ปฏิบัติไม่ชอบเอ็นเอียง 20,000 รายชื่อจะตรวจสอบปปช.นี่คือแนวทางกองทัพประชาชนอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ผมต้องบอกว่าวันนี้เราจะเป็นกองทัพประชาชน เพราะไม่ใช่มีแค่หน้าที่ ในการที่จะต้องไปจับผิดพรรคเพื่อไทยพวกทุจริตคอร์รัปชันนักการเมืองพรรคไหนก็แล้วแต่ที่ทุจริตคอร์รัปชันพวกเราในฐานะประชาชนก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมครับพี่น้องครับ เผอิญเพื่อไทยเนี่ยเขาทำให้การทุจริตคอร์รัปชันมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของพรรคเขาไป ถ้าเป็นสามก๊กอย่างที่ผมเรียนขวาก็คือเพื่อไทยเราก็ต้องจัดการ ซ้ายเลยธง ซ้ายทะลุธงเราก็ต้องจัดการเหมือนกันใช่ไหม ก๊กที่สามคือก๊กประชาชน ก๊กที่3คือการหลอมรวมพี่น้องประชาชนในการขยับเขยื้อนปฏิรูปประเทศไทย ผมบอกว่าการชุมนุมเป็นแค่ยกแรกยกหนึ่งยกสองเท่านั้น มวยมีหลายยก ผมประเมินร่วมกับทีมงานก่อนหน้านี้ คิดว่าสิ่งที่เราสู้กันมาเดินกันมายังอยู่ในทิศทางที่สามารถเดินต่อได้อยู่ในประเด็นที่สามารถเคลื่อนไหวเพื่อรวมพี่น้องประชาชนออกมาต่อสู้กันได้พี่น้องครับ อยู่ที่ว่าใครพร้อมจะเดินออกมาร่วมกัน ใครไม่พร้อมก็ปฏิบัติการตามหน้าที่ในต่างจังหวัด ก่อนหน้านี้นัดหมายกับพี่น้องทุกจังหวัด นะครับว่าจะแสดงพลังยื่นหนังสือพร้อมกันทุกจังหวัดกรุงเทพก็จะเอาที่ทำเนียบ ให้พี่น้องไปยื่นที่ ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด เผอิญว่า ไม่คิดว่าทักษิณจะกล้าออกเร็วขนาดนี้ ออกโดยไม่สนสังคมเลย นะครับก็เลยต้องปรับพฤติการปรับกิจกรรมกันหน่อย นะครับกิจกรรมเรื่องทักษิณเนี่ยแน่นอนแหละ รัฐบาลต้องรับผิดชอบ เศรษฐาทวีสินก็ต้องรับผิดชอบ วันนี้สื่อมวลชนก็ถามเศรษฐากัน จนเศรษฐาหงุดหงิด เพราะเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ พูดแล้วก็สงสารเศรษฐา เพราะเขาขาลอยสสในพรรคเขาก็จัดการไม่ได้ เขาไม่ใช่นายทุนที่ดูแลสส ในครม.เขาก็จัดการไม่ได้ คนที่จัดการครม.คือทักษิณชินวัตร คนที่จัดการครม.คือภูมิธรรมเวชยชัย คนที่จัดการครม.คือพรหมินทร์นายแพทย์มิงแค่นั้นเอง ซึ่งคนเหล่านี้ขึ้นตรงกับทักษิณชินวัตรไม่ได้ขึ้นตรงกับเศรษฐาทวีสิน เศรษฐากำลังจะเป็นนายกหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครเอา จะเป็นแค่นายกเปิดงานและนายกบินต่างประเทศเท่านั้น ดังนั้น ทิศทางการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่หลังจากที่สวชุดนี้หมดวาระลงเฝ้าจับตาดูเป็นพิเศษ ลูกสาวสุดที่รัก ลูกสาวเทวดา ลูกสาวที่เก่งภายใน1อาทิตย์หลังจากสอบเอนทรานเข้าจุฬาแล้วสอบตกในยกแรกได้20คะแนนผ่านมา1อาทิตย์ได้85คะแนน ลูกสาวเทวดาเหมือนพ่อเลย ตอนลูกสาวเข้าจุฬาเอนทรานรอบแรก25คะแนน ผ่านมาไม่ถึง 2-3 อาทิตย์ข้อสอบเอนทรานรั่วลูกสาวเก่งขึ้นมาได้85คะแนนทันที พ่อก็เหมือนกันมาตอนแรกก็ป่วยหนักผ่านมา180วันหายทันที ครอบครัวนี้มันชอบเวลาเร็วๆนะ <laughs> อีกไม่นานลูกสาวก็ได้เป็นนายกแต่เผอิญการเป็นนายกของลูกสาว มันถูกแขวนคอด้วยทักษิณ ความเสื่อมมันเกิดจากทักษิณชินวัตรที่ต้องตกสู่ลูก มันเป็นมรดกบาปที่อุ้งอิงหนีไม่พ้น นี่ไง นี่คือเส้นทางการเดินของพวกเราพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เดินแค่ทักษิณ แต่มันคือการตรวจสอบการทำงานของการเมืองที่เลือกแบบระบบอภิสิทธิ์ ไม่ใช่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่มันเป็นระบบอภิสิทธิ์ชน การเมืองที่เล่นพรรคเล่นพวกเห็นแก่พวกพ้องของตัวเอง มันถึงเกิดการปฏิรูปอย่างเป็นจริงไม่ได้ สิ่งที่คปท.ยืนหยัดมาโดยตลอด ก็คือการเดินไปสู่การปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม นะครับทิศทางนี้เราไม่เปลี่ยนแน่ แต่วันนี้เฉพาะหน้า เหตุเฉพาะหน้าเนื่องจากมีการโกงความยุติธรรมจึงมีความจำเป็นต้องจัดการกับทักษิณชินวัตรเสียก่อนใช่ไหม มันต้องทวงคืนความยุติธรรมที่หายไป180วันเสียก่อนใช่ไหม วันพุธเรานัดหมายกันที่นี่ออกจากที่นี่9 โมงเช้า นั่งรถไป มุ่งตรงไปที่ปปช.ไปพร้อมกันยื่นข้อเท็จจริงใหม่ ข้อเท็จจริงเพิ่มให้ปปช.สอบข้าราชการเพิ่มวันนี้ปปช.ท่านก็ทำงานเต็มที่เรียกแพทย์โรงพยาบาลตำรวจมาสอบหลายท่านหลายคนหลายครั้ง ขอเอกสารจากกรมราชทัณฑ์ไป สื่อสารกลับมาว่ากรมราชทัณฑ์ก็ไปตอบเอกสารเลย ขอไปด้วยลายลักษณ์อักษรส่งเอกสารไปจากปปช.กรมราชทัณฑ์ก็เอาเอกสารไปดองไว้ บางทีเราอาจจะไปเยี่ยมกรมราชทัณฑ์ก็ได้พี่น้องครับ แต่หลักฐานมันชัดแล้วแหละ ตั้งแต่กรมราชทัณฑ์ชี้แจงคปท.มาบอกว่าที่ต้องนำทักษิณออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ออกจากเรือนจำเพื่อไปเฝ้าระวังอาการเป็นพิเศษ ขีดเส้นใต้เฝ้าระวังอาการเป็นพิเศษที่โรงพยาบาลตำรวจความหมายก็คือว่ากรมราชทัณฑ์รับสารภาพมาแล้วว่าทักษิณไม่ได้ป่วยหนัก แค่ไปเฝ้าระวังอาการเป็นพิเศษซึ่งเรื่องนี้คปท.ยื่นให้ปปช.ไต่สวนไปเรียบร้อยครับ ถึงเวลาเราต้องติดตามเอาข้าราชการที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ติดคุกแทนทักษิณพี่น้องครับ112เราก็ติดตามทนายแผ่นดิน ว่าจะเอาอย่างไรท่าทีวันนี้ ทนายแผ่นดินอัยการทำตัวเหมือนเป็นโฆษกประจำตัวทักษิณชินวัตร ทำตัวเหมือนเป็นทนายส่วนตัวทักษิณชินวัตรเสียแล้ว เดี๋ยวไปเยี่ยมอัยการกันอีกรอบดีไหม ไปรอบที่แล้วไม่ได้ด่าเสียดาย เพราะเขาเล่นบทหวานมาวิ่งมากอดทันที รอบนี้ไม่แน่ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนี่ชี้นำสังคมไปแล้วว่าทักษิณป่วยจริง ทิศทางคดีไม่ต้องห่วงหลักหลังจากนี้ มันมองออกว่าอัยการจะเล่นบทไหนนัดขยายฟังคำสั่งอัยการ10 เมษายน สงสัยต้องชุมนุมยาวถึง10 เมษา จะอยู่ไหม เอาจริงเหรอ <laughs> โอ้ใจสู้กันนะ เนี่ยพอหนุ่มสาวเพิ่งอายุ20 21ก็ใจสู้แบบนี้แหละ พลังคนหนุ่มคนสาวจริงๆ <laughs> ขอบพระคุณครับพี่น้องครับวันพุธเรามีนัดกัน พี่น้องที่อยู่ทางบ้านอยากมาร่วมกันก็มาเจอที่นี่9 โมงเช้าขึ้นรถไป นะครับ ผมกับหมอตุลกับหมอเขียวกับพวกเราพรุ่งนี้จะประชุมหมอเขียวบอกว่า ได้ประชุมคณะแพทย์ของสันติอโศกเพื่อที่จะเพิ่มประเด็น กำชับประเด็นให้มันชัดเจนขึ้น สันติอโศกมีแพทย์เยอะมากทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือกดังนั้นทิศทางทางความเห็นทางการแพทย์มีความสำคัญปปช.ท่านอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญทางการแพทย์เราจะไปเพิ่มประเด็นทางการแพทย์ให้ปปช.วันพุธเราจะไปปปช.ครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ